คำเตือน คลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันใดๆทุกชนิด เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับการแนะนำจากผู้ปกครอง
สวัสดีครับแอดมินคิมนำโชคพารวยสวัสดี เอฟ ซี พี่น้องทุกท่านครับผม ครับผมวันนี้นะครับผมก็จะพา เอฟ ซี พี่น้องนะครับมาชมแนวทางหวยรัฐบาลไทยนะครับสูตรเจาะสามตัวเน้นๆนะครับ ในงวดประจำวันอังคารที่สิบหกสิงหาคมนะครับพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับ ครับผมเข้ามาแล้วนะครับถ้าชื่นชอบนะครับแอดมินคิมนำโชคพารวยนะครับก็ขอฝากด้วยนะครับฝากกด subscribe นะครับกดไลค์นะครับกดติดตามนะครับให้แอดมินคิมนำโชคพารวยด้วยนะครับเพื่อจะได้เป็นกำลังใจนะครับคิดคำนวณตัวเลขเด็ดๆแม่นๆนะครับมา เอฟ ซี พี่น้องรับชมในครั้งต่อๆไปนะครับ ครับผมสำหรับแนวทางหวยรัฐบาลไทยนะครับก็ได้มี เอฟ ซี พี่น้องคอมเมนต์เข้ามาท้ายคลิปนะครับก็ว่าเมื่อไหร่แอดจะลงสูตรเจาะแนวทางนะครับสามตัวนะครับชุดสองตัวให้ เอฟ ซี พี่น้องได้รับชมนะครับวันนี้แอดก็คำนวณมาเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับตัวเลขแนวทางนะครับ สำหรับแนวทางรัฐบาลไทยนะครับในงวดประจำวันที่สิบหกสิงหานะครับแอดก็จะทำไปตามสูตรเหมือนเดิมนะครับกับสูตรมังกรทองนะครับแอดก็ใช้เลขสูตรนะครับในการคำนวณนะครับ สำหรับแนวทางรัฐบาลไทยนะครับในงวดประจำวันที่หนึ่งกรกฎาคมนะครับพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับก็ไม่ทำ เอฟ ซี พี่น้องผิดหวังนะครับแอดคิมก็ให้เด่นอยู่ที่หกกับเก้านะครับก็มาเก้าสี่ นะครับสำหรับชุดตารางวันมังกรทองนะครับแตกสามตัว นะครับก็ได้มี เอฟ ซี พี่น้องได้มีความโชคดีนะครับงวดที่แล้วเข้าสามตัวห้าเก้าสี่นะครับบางท่านก็ได้เฮสามตัวตรงนะครับสำหรับข้อสอบของรัฐบาลไทยนะครับ อ่าเลขล่างออกเก้าสี่นะครับสำหรับของรัฐบาลไทยในงวดประจำวันที่หนึ่ง อ่า สิงหนึ่งสิงหานะครับหนึ่งสิงหาคมที่ผ่านมานะครับ ก็เดินทางมาถึงครั้งที่สิบเอ็ดแล้วนะครับสำหรับแนวทางสำหรับปีนี้นะครับศูนย์มาโหดมากเลยนะครับมาเกือบทุก ทุกงวดนะครับแล้วก็ ปีที่แล้วนี่เจ็ดนะครับปี อ่าห้าสี่นะครับเจ็ดมาเกือบทุกงวดนะครับ โอเคนะครับสำหรับตัวเลขแนวทางนะครับแอดมินก็คัดสูตรเน้นๆมาแล้วนะครับก็จะทำไปตามสูตรเหมือนเดิมนะครับกับสูตรตารางวัน นะครับของมังกรทองนะครับสูตรนี้ใช้ได้รัฐบาลไทยและก็ลาวพัฒนา นะครับ สำหรับฮานอยแล้วก็หวยหุ้นใช้ไม่ได้นะครับสูตรนี้แอดคิมก็ได้มาตั้งแต่อายุสิบแปดปีนะครับตอนนี้ก็จะสี่สิบแล้วนะครับก็เพิ่งได้มีโอกาสนะครับมานำเสนอนะครับมาออกอากาศให้ เอฟ ซี พี่น้องได้รับชมนะครับกับสูตรของมังกรทองนะครับไม่ใช่จะสี่สิบนะครับสี่สิบแล้วนะครับสี่สิบปีก็ ครึ่งคนแล้วนะครับสำหรับสูตรนี้นะครับแอดมินก็คำนวณมาตั้งแต่สิบแปดนะครับก็ไล่ดูนะครับตอนนี้ก็สี่สิบนะครับก็เข้าดีนะครับเป็นสูตรมังกรทองนะครับแอดคิมก็มีอยู่สามสูตรนะครับมีสูตรตารางวันของมังกรทองสูตรถุงเงินและก็สูตรเดินดีนะครับถ้าสูตรไหนให้เข้านะครับสมมติว่าลาวพัฒนาเนี่ยมีอยู่ประมาณสักอ่าสิบสาม สิบสี่ครั้งนะครับของลาวถ้าเข้า เจ็ดครั้งแปดครั้งนี่คือเปลี่ยนสูตรเลยนะครับ สำหรับมังกรทองนะครับเข้ามานี้จะเป็นเดือนที่ห้าแล้วนะครับก็เข้าทั้งลาวพัฒนา นะครับสำหรับวันจันทร์ล่าสุดนะครับของเดือนสิงหานะครับตรงกับวันจันทร์นะครับก็จะมีตารางวันก็จะมีวันจันทร์วันอังคารวันพุธวันพฤหัสวันศุกร์วันเสาร์แล้วก็วันอาทิตย์เลขออกวันไหนแอดคิมคำนวณให้วันนั้นนะครับ สำหรับวันจันทร์ล่าสุดนะครับผมเลขที่ออกเก้าสี่ล่างมานะครับแอดคิมจับได้หกกับเก้าถ้าจับได้เก้ากับสี่นี่เปรมเลย นะครับก็ถือว่าผ่านนะครับบางท่านเอาไปจับวินก็เข้านะครับบางท่านก็เข้าตรงๆนะครับอ่าบางท่านก็เข้าโต๊ดนะครับสำหรับอ่าข้อสอบนะครับในเดือน อ่า สิงหาคมวันที่หนึ่งที่ผ่านมานะครับตรงกับวันจันทร์ถ้ากลับจะจับได้สี่นี้แจ่มเลยนะครับก็ถือว่าผ่านนะครับจับดิบนะครับ สำหรับลาวพัฒนานะครับออกวันเดียวกันก็ออกเก้าสี่เหมือนกันนะครับสำหรับล่าสุดวันสุดของลาวพัฒนาออกศูนย์สาม นะครับก็มาอยู่ นะครับศูนย์สามแล้วก็สี่สามข้างหน้านะครับอ่า ออกศูนย์สามเก้าเก้านะครับศูนย์สามฝั่งกลางก็จะได้นะครับฝั่งหน้าก็จะได้สี่สามก็ถือว่าผ่านอยู่นะครับสำหรับสูตรวันศุกร์ที่ผ่านมานะครับ สำหรับวันอังคารนะครับก็มาชมกันเลยวันอังคารเลขเด่นก็จะมีเลขสามนะครับเลขสี่เลขหนึ่งเลขห้าเลขเจ็ดเลขศูนย์นะครับออกวันที่สิบหกตรงกับวันอังคาร นะครับของรัฐบาลไทยนะครับก็มาดูกันเลยสำหรับตัวเลขนะครับแอดคิมก็จะใช้เลขสูตรในการคำนวณนะครับก็เจาะออกมาเรียบร้อย จะเจาะเลขสูตรให้ซีพี่น้องเลยนะครับผมสำหรับงวดนี้นะครับเลขในตารางก็จะมีเลขศูนย์ เลขศูนย์เลขหนึ่ง เลขสาม เลขสี่ เลขห้าแล้วก็เจ็ดนะครับชุดวินหกตัวนะครับสามารถจับคู่จับวินได้นะครับงวดที่แล้วแตกสามตัวนะครับสำหรับแนวทางนะครับเอสคิมก็จะเจาะ ชุดในตารางให้ห้าคู่นะครับเหลือนั้นพี่น้องก็ลองไปจับดูเองแอดคิมจะเอาชุดวินไว้ให้นะครับ สำหรับตัวที่หนึ่งนะครับเน้นเจาะนะครับผมเนาะเน้นก็จะเจาะให้สี่คู่นะครับ เน้นเลยนะครับตัวที่หนึ่ง นะครับจะเจาะอยู่ที่ รูดนะครับสายรูดก็รูดเนาะวงท่านก็วิ่งนะครับอยู่ที่ศูนย์เลย นะครับวันนี้อยู่ที่ศูนย์นะครับคำนวณสูตรออกมาแล้วก็จะมีอยู่ที่ ศูนย์นะครับศูนย์ ศูนย์สาม อ่าจับในตารางให้เลยนะครับ ศูนย์สาม ศูนย์สี่ ศูนย์สี่แล้วก็ศูนย์ห้า นะครับ อ่าศูนย์ห้าห้าศูนย์ไปกลับนะครับแล้วก็ ศูนย์เจ็ดนะครับในตารางนะครับตามนี้นะครับสำหรับ ศูนย์นะครับแอดมินก็จะขยับมาฝั่งนี้นิดนึงนะครับเดี๋ยว เอฟ ซี พี่น้องไม่เห็น นะครับศูนย์เจ็ดนะครับสำหรับชุดเจาะนะครับเดี๋ยวขยับมาฝั่งนี้นิดนึงนะครับพื้นที่มันแคบนะครับเดี๋ยวได้ซื้อที่ก่อนเดี๋ยวจะขยับให้เต็มเต็มจอนะครับ ตามนี้นะครับสำหรับ เจาะในตารางนะครับก็คือศูนย์นะครับแอดคิมจะคัดออกมาให้นะครับตัวที่สองนะครับ เด่นๆนะครับก็เน้นเลยนะครับสายวิ่งสายรูดนะครับ อ่าก็จะอยู่ที่หนึ่งนะครับก็จะมีศูนย์ หนึ่ง สาม หนึ่ง ห้า หนึ่ง แล้วก็เจ็ด หนึ่งนะครับก็ถือว่าไม่เยอะนะครับแอดคิมก็จะคัดออกให้เหลือน้อยที่สุดนะครับสำหรับชุดสองตัวนะครับสำหรับตัวสุดท้ายนะครับก็คือสามเลย อ่านะครับอยู่ที่สามก็จะมีระหว่างสาม สอง นะครับสาม สี่ สาม ห้านะครับผมแล้วก็ เจ็ด สามนะครับเจาะแค่นี้นะครับสำหรับตัวเด่นนะครับประกบคู่ได้ตามนี้นะครับสำหรับพี่น้องอยากได้น้อยที่สุดนะครับแอดก็จะคัดให้นะครับก็ระวังศูนย์ สาม ตัวเด่นนะครับศูนย์ ห้า สำหรับหนึ่งก็ศูนย์ หนึ่ง แล้วก็สาม หนึ่ง นะครับสำหรับสามก็จะมีอยู่ที่สาม สอง แล้วก็สาม ห้านะครับสำหรับตัวเด่นจะเจาะให้ตามนี้นะครับผมสำหรับอันนี้ก็ ชื่นชอบใครชอบมันนะครับก็กันมาให้นะครับคัดพิเศษนะครับสำหรับงวดที่แล้วนะครับก็เข้าเก้าสี่อยู่นะครับสำหรับสูตรเจาะของเรานะครับ สำหรับสามตัวนะครับแอดก็จะประกบให้นะครับเน้นๆเลย นะครับจะคัดในตารางให้เลยนะครับ งวดที่แล้วเข้าตารางเต็มๆนะครับห้า เก้าสี่นะงวดนี้แอดก็จะคัดสูตรมังกรทองนะครับ สำหรับสามตัวนะครับก็จะมีเด่นๆอยู่ที่นะครับ อ่ะสามศูนย์หนึ่ง นะ สำหรับพี่น้องที่สนใจประกบคู่ก็ลองจับดูนะครับชุดวินในตารางมาดีนะครับบางท่านได้เฮลาวพัฒนาตลอดนะครับเจ็ดสามศูนย์ นะครับแล้วก็อยู่ที่สามสี่ศูนย์ นะครับหรือว่าสามศูนย์สี่ นะครับ ก็จะมีอยู่ที่สี่สามหนึ่ง อ่าแอดมินจะเจาะให้ห้าคู่เปิ่นๆนะครับเดี๋ยวจะคัดให้พิเศษนะครับแล้วก็จะเป็นสี่เจ็ดห้านะครับคัดในตารางเน้นๆเลย นะครับตามนี้นะครับสำหรับตัวเด่นนะครับจุดสามตัวนะครับงวดวันจันทร์ที่แล้วออกนะครับผมในตารางเต็มๆห้าเก้าสี่ เก้าสี่นะครับก็ยินดีกับพี่น้องที่มีความโชคดีนะครับสำหรับสูตรตัวเลขในทางแอดมินก็คัดลงได้เท่านี้นะครับสำหรับในตารางมันสามารถจับคู่ได้อีกนะครับพี่น้องก็ลองจับดูนะครับแอดมินก็จะคัดมาย่อๆให้ประมาณสักห้าคู่นะครับเดี๋ยว เอฟ ซี พี่น้องว่ามันเยอะนะครับ ตามนี้นะครับสำหรับตัวเลขแนวทางในงวดวันที่สิบหกสิงหานะครับงวดนี้ก็ขอให้เข้าต่องวดนะครับกับสูตรของมังกรทองนะครับ สำหรับวันนี้ถ้า เอฟ ซี พี่น้องที่ชื่นชอบนะครับแนวทางนะครับ หวยรัฐบาลไทยนะครับสูตรเจาะสามตัวเน้นๆก็ก่อนออกไปก็อย่าลืมกด Subscribe นะครับกดไลค์แอดมินด้วยนะครับสำหรับ เอฟ ซี พี่น้องที่เข้ามาใหม่นะครับถ้าชื่นชอบก็อย่าลืมกดติดตามนะครับที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับแจ้งเตือนไว้นะครับเพื่อจะไม่ได้พลาดการแจ้งเตือนในคลิปต่อๆไปนะครับสำหรับ เอฟ ซี พี่น้องอยากได้สูตรสองตัวนะครับสองตัวเด่นหรือว่าเม็ดเดียวก็คอมเมนต์เข้ามาท้ายคลิปนะครับแอดก็จะไปคิดค้นหาคำนวณสูตรมา เอฟ ซี พี่น้องรับชมในครั้งต่อๆไปนะครับก็คอมเมนต์กันเข้ามาท้ายคลิปนะครับสำหรับวันนี้แอดมินคิมนำโชคพารวยก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับงวดนี้ก็ขอให้ เอฟ ซี พี่น้องมีโชคมีชัยเช่นเคยนะครับสำหรับวันนี้โชคดีทุกท่านเช่นเคยนะครับผมสวัสดีครับ